คุณมาปันเข้าเรื่องเลยนะคะ
ค่ะเรื่องอะไรเหรอตื่นเต้นจังเลย
เฮ้ย
เรามีอะไรหรือเปล่าล่ะเรามีอะไรให้สารภาพก่อนจะได้
มีอะไร
สารภาพก่อน
ไปพูดก่อน
ไม่มี
ใจก่อน
พูดก่อน
อยากรู้เหมือนกันว่าอะไร
ไม่มีอะไร
เริ่มเลยหลายคนจับจิ้นกับหลานพี่น็อต
โอ้
กับออกกำลังกายตอนเช้า
อ๋อก็คือไปยิมเป็นคนที่เจอบ่อยมากค่ะเพราะว่าไปยิมแล้วก็คือไปเวลาเดียวกันเจอที่ละ2-3 วันอะไรเงี้ยใช่เป็นเพื่อนกัน
ยังไม่ได้ถามว่าเป็นเพื่อนกันเลย
ตัดก่อนเป็นเพื่อนกัน
เพราะหลายคนรู้สึกว่าไปยิมกันตอนเช้าแบบว่าพอจะเช้ามาก7 โมง 8 โมง
อุ้ยไม่10 โมง 11 โมงนู่นเลยค่ะใช่แต่ก็คือเจอบ่อยมากเป็นเพื่อนกันมาเป็นปีแล้ว
แล้วเป็นไงรู้สึกไงหลายคนจับจิ้นกันว่านี่แหละ
พอมีเรื่องปุ๊บหนูก็ส่งไปให้แล้วบอกว่าเพื่อน เกิดอะไรขึ้นนะไม่มีอะไรหรอกนะไม่มีอะไรใช่
แสดงว่าส่ง
คุยกันส่งให้ดูเลย
เขาว่ายังไงบ้างเขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็หัวเราะแล้วก็ไม่มีอะไร
แสดงว่าเราว่าสนิท
คนเชียร์เขาบอกว่าเคมีมันได้อย่างนี้หรือเปล่า
เป็นเพื่อนกันจริงๆค่ะเพื่อนกันจริงๆ
ปันรู้สึกไงว่าเคมีมันได้หลายคนบอกว่ามันดูแบบ
อันนั้นพี่เห็นในวิดีโอกับพี่ต้องดูพวกหนูชีวิตจริง
ทำไมอ่ะ
หรอ
ก็คือเป็นเพื่อนแบบมันคือเป็นเพื่อนกันแบบโยก
แก๊งเรา4คน 5คนมันเป็นยังไง
ลุยลุยอ่ะ
โรเลยอ่ะ ใช่เป็นเพื่อนกันจริงๆ
แล้วตอนที่มันเป็นข่าวอะส่งไปให้เขาดูโพสต์ว่ายังไงบ้าง
ก็หัวเราะมาแล้วไม่มีอะไรหรอก
มันเก่งไหมครั้งต่อไปที่ต้องไปเจอกัน10 โมง 11 โมงต้องปั่นจักรยานด้วยกันอีก
ไม่เก่งเลยก็เจอวันต่อไปก็เจอเหมือนเดิม
ปกติใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีสเปซแบบว่าพอเป็นข่าวแล้วเราต้อง
มันจะถามว่าลุ้นขึ้นไหมหรอ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
หรือว่าเราไม่โสดแล้ว
อุ้ย อันนี้แรง
ไม่อันนี้แรงมากเลย
โสดค่ะโสด
แต่ปันปันเนี่ยช็อตพี่มากกว่า
ปันเปลี่ยนเลยนะ
พี่ก็ถามไป pattern แต่พอปันช็อตพี่กลับมาพี่ มันคือ
โสดค่ะโสดยังไม่ได้มีใครใช่อยู่อย่างนี้เรื่อยๆค่ะ
เรื่องจริงหรือข่าวลือ
แสดงว่าวาเลนไทน์นี้ก็ไม่ได้มี
ยังไม่ได้มีแผนอะไรแต่ว่าก็อาจจะไปกินข้าวกับเพื่อนหรือว่าอะไรอย่างนี้ใดๆหรือว่าจะดูโพสรูปดอกไม้ลงก็
ก็อีกเรื่องเนาะ
อันนี้แจ้งให้ทราบกันเหรอ
เดี๋ยวว่ากัน ก็เดี๋ยวว่ากันเป็นเรื่องของครั้งต่อไป
วันวาเลนไทน์ไม่มีหรือว่าไม่ว่าง
วันต่อไปทำงาน วาเลนไทน์ก็ทำงานก็จะไม่ออกไปไหนดึก
มันอยู่ในโซเชียลนะ
ก็หนูบอกแล้วไงคะถ้าหนูลงรูปดอกไม้ก็
ถ้ามีคนคุยไหมครับพี่ปัน
นิดหน่อยค่ะนิดหน่อย
คนที่จะส่งดอกไม้ก็คือคนที่เราคุย
มั้งค่ะมั้ง ถ้ารู้ตัว
ไม่งั้นพี่ถามแล้วประโยคยอดฮิตวาเลนไทน์นี้ปันเหงาไหม
ไม่เหงาไม่เหงาเพื่อนเราเยอะ
เอ้ย
ถึงเราจะไม่มีใครเราก็มีเพื่อน
เน้นเป็นเพื่อนเนาะ
พ่อแม่ก็อยู่
เพื่อนให้ดอกไม้เราได้ไหมครับพี่ปัน
ได้ค่ะไม่ติดเลย ส่งมาได้เลยค่ะทักมาได้เลยเดี๋ยวส่งที่อยู่ให้
วันนี้เป็นเพื่อนวันหน้าเป็นอะไร
โอ้ยนี่
ไม่
แต่ละคน
วันนี้เป็นเพื่อนพี่เป็นอะไรดีกว่า
ชงมาก เพื่อนเหมือนเดิมค่ะ
ส่วนใหญ่เพื่อนเราในวงการหรือนอกวงการ
นอกค่ะนอก
นอ
ถามแบบ pattern มีคนเข้ามาจีบเยอะไหมอ่ะ
ไม่มีเลยค่ะ
อ่ะ
น้อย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 แทบไม่มีเลย
ทำไมอ่ะ
เขาจะกลัวมั้ง
เพราะ
อืม
หน้าเราดุ
ว่านานๆทีไม่ว่านานๆทีเราจะโสดไงเพราะเราคบมาค่อนข้างนานอันนี้นานๆที
นี่ก็โสดมานานอยู่นะคะนานแล้วนะคะ
เออ
จะปีนึงแล้วนะคะ
เหงาไหมคะ
ก็มันก็มีช่วงแบบเหงาเหงายมยมบ้างแต่ว่าเราโชคดีเราเพื่อนเยอะ เราก็คือแบบไปนู่นไปนี่ก็คือทำให้ตัวเองแบบ
อืม
activity เยอะก็จะไม่เหงามาก
อ๋อแสดงว่ากิจกรรมจะส่วนใหญ่จะอยู่กับเพื่อนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะค่อนข้างเป็นคนกิจกรรมเยอะแน่นอยู่
ยืนยันอีกทีวาเลนไทน์นี้เราเหงาไหมคะ
ไม่เหงาบอกเราไม่เหงา
แต่ถ้ามีดอกไม้
ไม่ติดก็จะลงโซเชียลให้ทุกคนเห็นค่ะ
ต้องระบุไหมว่าชอบดอกไม้อะไรคนทางบ้านที่ดูหรือคนที่ชื่นชอบเราก็จะได้ส่งไปถูก
อะไรก็ได้ส่งมาเถอะค่ะ ไม่ติดเลยค่ะไม่เลือกเยอะเราง่ายๆ
แสดง แสดงว่ามันต้องแบบเป็นคนที่สนิทแล้วก็สำคัญมากเขาถึงรู้ว่าต้องส่งไปไหน
คนที่ส่งดอกไม้เหรอ
ต้องรู้ที่อยู่เนาะ
เออต้องรู้ที่อยู่
ทักมาได้เดี๋ยวส่งที่อยู่ให้
อ๋อ
ยากไม่ยากไม่ยากเลยค่ะ
ระวังมิจฉาชีพนะครับ
เออ
ทักเองทักไม่ได้อย่างเงี้ย
พักไม่ได้หรอก
พักไม่ได้
ส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัว
ตัวอ่ะตัว
โมโห
แล้วเป็นคนที่สนิทระดับหนึ่งเนาะ
ระดับหนึ่งค่ะ ไปกันใหญ่แล้วค่ะวงนี้นะคะ
ยืนยันว่าวาเลนไทน์เจอกัน
เจอกันเจอดอกไม้แน่ค่ะ
โอเคค่ะ
ปันปันพี่ขออนุญาตถามหน่อย
ค่ะ
กับพี่ดิวได้ติดตาม ความเคลื่อนไหวของพี่กับเธอ
ข่าว อ๋อเห็นแต่ว่าหนูไม่ได้คุยกับพี่ดิวส่วนตัว
อ๋อ
เลยแต่ว่าก็คือได้ยินแบบคนพูดถึงอ่านในข่าวเฉยๆเลยใช่ไม่รู้เรื่อง
ได้มีโอกาสได้พบได้เจอกับพี่เขาบ้างไหมก่อนหน้านี้
โอ้ยไม่ได้เจอนานมากตั้งแต่ตอนแต่งงานนู่นเลยที่เจอล่าสุดเลยใช่
ตกใจกับข่าวไหมคะ
ตกใจก็คือเห็นแต่ว่าหนูไม่ได้อ่านละเอียดขนาดนั้นนะแต่ว่าก็คือเห็นแบบคนพูดเห็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือเป็นกำลังใจให้
กับความสนิทสนมของเรายังสนิทสนมกันอยู่เหมือนเดิมไหมอ่ะ
อะไรนะคะ
ยังสนิทสนมกับเขาอยู่เหมือนเดิม
ก็คือถ้าเจอถ้าได้เจอถ้าได้คุยก็ให้กำลังใจค่ะแต่ว่าไม่ได้เจอเลยไม่ได้คุยคงไม่ได้ทักอะไรไป
จากการที่อ่านข่าวมามีการนั่นนู่นนี่แล้วก็โยงไปถึงเราที่สัมผัสได้ไม่มีการกระทำแบบนี้ที่เราเห็น
ใช่
เรารู้สึกไหมเออ
ใช่ไหมคะ
คือตัวหนูว่าไม่ได้เจอเรื่องนี้กับตัวหรือไม่ได้อะไรเราก็เลยไม่รู้เรื่อง
แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นที่เป็นเหมือนที่เขาพูดไหมใช่ไหมคะ
ไม่รู้เลยหนูเห็นแต่ในข่าวเหมือนกันใช่ค่ะไม่ได้ถามเลยคนรอบๆตัวก็เห็นแต่ในข่าว
แต่ในเรื่องในก่อนหน้านี้แบบว่าความเรียกความการใช้ชีวิตอะไรอย่างนี้มันมีโอกาสเป็นปัญหาแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือหนูไม่ได้สนิทหนูเห็นพี่ดิวตามข่าวตามอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าหนูไม่ได้สนิทกับพี่เขาไม่ได้ไป hang out อะไรเราก็เลยจะไม่รู้ชีวิตส่วนตัวเขาเลย
ก็คือไม่ได้เจอกันตั้งแต่แต่งงานแล้วนู่นเนาะ
ใช่ค่ะแต่ก็คือเป็นกำลังใจให้
ก็เป็นห่วงเนาะที่ไป
ใช่ก็ขอให้ผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดี
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะปันปันดอกไม้วาเลนไทน์
น้องไหม
ช่อแรกเลยนะคะเนี่ยดอกแรกเลย แต่ว่าถ้าเกิดส่งมาจริงขอเยอะกว่านี้นะคะ
อัดไปหรือเปล่าถ้าส่งมาต้องได้ดีกว่านี้นะคะ
ขอใหญ่กว่านี้ ขอใหญ่กว่านี้เยอะกว่านี้นะคะ
แต่ถ้ามันใหญ่กว่านี้เราจะแบบว่ายังไงเลื่อนสถานะให้เขาหรือว่ายังไง
ลงโซเชียลค่ะ
หรือเป็นแต้มแหวนแต้มสร้อยมาก็ได้อย่าง
อุ้ยไม่ติดเลยไม่ติด
แขนว่างนะวันนั้นแขนว่าง
เออ ประกอบข่าว
เอาไว้กันจากตรงนี้ค่ะ โอเค
ย่องมอบดอกไม้กันหน้า
ต้องถือไหม
มันอะไรให้
ครับ1 2 3ครับ1 2 3ฮะ
ตอนนี้ ตอนนี้ก็
คอนเซ็ปต์เลยดูนี่
ดูได้ไหมเอ่ย
ก็ดอกไม้ลงอ่ะนะ
หมดแล้ว
เป็น